เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ พระยาเวห์ทรงเป็นผู้พิทักษ์ของข้าพเจ้า ข้อพระคำหลัก ดาเนียล บทที่หกข้อที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง พระเจ้าของข้าพระบาททรงใช้ทูตสวรรค์มาปิดปากสิงโตไว้ มันไม่ได้ทำอันตรายแก่ข้าพระบาท เพราะพระองค์ทรงเห็นว่า ข้าพระบาทไร้ความผิดต่อพระพักตร์พระองค์ ข้าแต่พระราชา ข้าพระบาทไม่ได้ทำผิดประการใดต่อพระพักตร์ฝ่าพระบาทด้วย อ่านพระคัมภีร์ สดุดี บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งถึงแปด หนึ่ง ข้าพเจ้าเงยหน้าดูภูเขา ความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากไหน สอง ความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากพระยาเวห์ ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก สาม พระองค์จะไม่ทรงให้เท้าของท่านสะดุดล้ม พระองค์ผู้ทรงอารักขาท่านจะไม่เคลิ้มหลับไป สี่ ดูเถิด พระองค์ผู้ทรงอารักขาอิสราเอล จะไม่ทรงหลับสนิทหรือนิทรา ห้า พระยาเวห์ทรงเป็นผู้อารักขาท่าน พระยาเวห์ทรงเป็นร่มเงาที่ขวามือของท่าน หก ดวงอาทิตย์จะไม่โจมตีท่านในเวลากลางวัน หรือดวงจันทร์ในเวลากลางคืน เจ็ด พระยาเวห์จะทรงอารักขาท่านให้พ้นภยันตรายทั้งสิ้น พระองค์จะทรงอารักขาชีวิตของท่าน แปด พระยาเวห์จะทรงอารักขาการเข้าออกของท่าน ตั้งแต่บัดนี้สืบไปเป็นนิจ เนื้อหา เมื่อท่านทั้งหลายตั้งพระเยซูเป็นพระเจ้าของท่าน ท่านจะได้รับการคุ้มครองจากพระเจ้า ในอ่านพระคัมภีร์วันนี้กล่าวว่า พระองค์ผู้ทรงพิทักษ์อิสราเอลจะไม่ทรงหลับหรือเคลิ้มไป เมื่อพระเจ้าทรงพิทักษ์เพื่อนมนุษย์ ไม่มีสิ่งใดหรือผู้ใดสามารถทำร้ายเขาได้ โรม ขบทที่แปดข้อที่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด ถ้าอย่างนั้น สิ่งเหล่านี้เราจะว่าอย่างไร ถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเรา ใครจะขัดขวางเราได้ หลายปีก่อน สมาชิกลูกสาวคนหนึ่งของข้าพเจ้ารับราชการในรัฐบาลไนจีเรียที่เมืองพอร์ตฮาร์คอร์ต เมืองหลวงของรัฐทางตอนใต้ของประเทศไนจีเรีย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการบริการเยาวชนแห่งชาติ ภาคบังคับสำหรับผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันอุดมศึกษา ในเวลานั้น ทางหลวงสายใหม่เพิ่งถูกสร้างขึ้นตามเส้นทางที่มุ่งหน้าสู่พอร์ตฮาร์คอร์ตจากลากอส และรถยนต์หลายคันจะวิ่งบนทางหลวงสายนี้ด้วยความเร็วสูงมาก เพราะถนนนั้นเรียบมาก วันหนึ่ง เธอกำลังเดินทางจากลากอสไปยังพอร์ตฮาร์คอร์ต และเธอนั่งอยู่ที่เบาะหลังของรถยนต์สาธารณะ ทันใดนั้นยางหน้าของรถก็แตก รถเริ่มพลิกคว่ำเพราะความเร็ว เธอตะโกนว่า พระเยซู ขณะที่รถพลิกคว่ำตลบแรก มือที่มองไม่เห็นยกเธอขึ้นจากรถผ่านหน้าต่างและให้เธอนั่งลงข้างทางหลวง เธอมองดูรถพลิกคว่ำอีกห้าตลบก่อนที่รถจะหยุด ผู้คนรีบวิ่งไปยังที่เกิดเหตุและเห็นเธอนั่งอยู่ข้างทางหลวง เมื่อพวกเขาถามเธอว่าเธอมาได้อย่างไร และเธอบอกว่าเธออยู่ในรถที่เพิ่งประสบอุบัติเหตุ พวกเขาแทบไม่อยากจะเชื่อเลย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อพระเจ้าทรงให้เหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์ดูแลชีวิตของท่านได้ตลอดเวลาเช่นกัน สดุดี บทที่เก้าสิบเอ็ดข้อที่สิบเอ็ด สิบเอ็ด เพราะพระองค์จะทรงบัญชาเหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์ในเรื่องท่าน ให้ระแวดระวังท่านในทุกๆทางของท่าน เมื่อพระเจ้าทรงเป็นผู้ดูแลท่าน พระองค์จะทรงรักษาเท้าของท่านไม่ให้สะดุด สดุดี บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดข้อที่สาม สาม พระองค์จะไม่ทรงให้เท้าของท่านสะดุดล้ม พระองค์ผู้ทรงอารักขาท่านจะไม่เคลิ้มหลับไป ตัวอย่างเช่น เมื่อผู้คนบ่นเกี่ยวกับสภาพเศรษฐกิจ ท่านจะไม่ต้องสะดุดเพราะพระเจ้าทรงเป็นผู้ดูแลท่าน มีเพียงคริสเตียนที่ยกย่องพระเยซูเป็นพระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดเท่านั้นที่จะไม่ต้องกังวลใจในสถานการณ์อันตราย เช่นเดียวกับดาเนียลในถ้ำสิงโตที่หิวโหย พระเจ้าทรงส่งทูตสวรรค์ของพระองค์มาปิดปากสิงโตและป้องกันไม่ให้พวกมันทำร้ายดาเนียล เพราะท่านได้ยกย่องพระเจ้าเป็นพระเจ้าของท่าน และท่านเป็นความรับผิดชอบของพระองค์ วันรุ่งขึ้น ข้าราชการที่ใส่ร้ายดาเนียลของกษัตริย์กลับถูกโยนลงไปในถ้ำเดียวกัน และสิงโตก็กัดกินพวกเขา ดาเนียล บทที่หกข้อที่สิบหกถึงยี่สิบสี่ สิบหก แล้วกษัตริย์ทรงบัญชา ดาเนียลก็ถูกโยนในถ้ำสิงโต กษัตริย์ตรัสแก่ดาเนียลว่า ขอพระเจ้าของท่านผู้ที่ท่านปรนนิบัติอยู่ตลอดมานั้น ทรงช่วยกู้ท่านเถิด สิบเจ็ด แล้วเขานำศิลาก้อนหนึ่งมาปิดปากถ้ำไว้ กษัตริย์ก็ทรงประทับตราของพระองค์ และตราของบรรดาข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของพระองค์ เพื่อว่าจะไม่มีใครมาเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของดาเนียลได้ สิบแปด แล้วกษัตริย์ก็เสด็จกลับพระราชวัง ทรงอดอาหารตลอดคืนนั้น ไม่ให้นำสิ่งบันเทิงมาถวายพระองค์ และบรรทมไม่หลับ สิบเก้า พอเช้าตรู่ กษัตริย์ก็ตื่นบรรทม รีบเสด็จไปยังถ้ำสิงโต ยี่สิบ เมื่อพระองค์เสด็จมาใกล้ถ้ำที่ดาเนียลอยู่ พระองค์ก็ตรัสเรียกดาเนียลด้วยเสียงโทมนัสว่า โอ้ ดาเนียลผู้รับใช้ของพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์อยู่ พระเจ้าของท่านซึ่งท่านปรนนิบัติอยู่เนืองนิตนั้น ทรงสามารถช่วยกู้ท่านจากสิงโตได้แล้วหรือ ยี่สิบเอ็ด แล้วดาเนียลทูลกษัตริย์ว่า ข้าแต่พระราชา ขอทรงพระเจริญเป็นนิจ ยี่สิบสอง พระเจ้าของข้าพระบาททรงใช้ทูตสวรรค์มาปิดปากสิงโตไว้ มันไม่ได้ทำอันตรายแก่ข้าพระบาท เพราะพระองค์ทรงเห็นว่า ข้าพระบาทไร้ความผิดต่อพระพักตร์พระองค์ ข้าแต่พระราชา ข้าพระบาทไม่ได้ทำผิดประการใดต่อพระพักตร์ฝ่าพระบาทด้วย ยี่สิบสาม ฝ่ายพระราชาก็ทรงโสมนัสยิ่งนัก และทรงบัญชาให้นำดาเนียลออกมาจากถ้ำ เขาจึงเอาดาเนียลออกจากถ้ำ ไม่ปรากฏว่ามีอันตรายอย่างใดที่ตัวท่านเลย เพราะท่านได้วางใจในพระเจ้าของท่าน ยี่สิบสี่ แล้วกษัตริย์ทรงบัญชาให้นำคนเหล่านั้นที่ใส่ร้ายดาเนียลมาโยนทิ้งในถ้ำสิงโต ทั้งตัวเขา บุตรทั้งหลาย และภรรยาของพวกเขาด้วย ยังไม่ทันตกไปถึงพื้นถ้ำ พวกสิงโตก็ขย้ำพวกเขา และหักกระดูกของเขาทั้งหลายจนแหลก คนที่ไม่มีพระเยซูเป็นพระเจ้าก็เสี่ยงต่อการถูกมารโจมตี ท่านได้ถวายชีวิตของท่านให้กับพระเจ้าอย่างแท้จริงแล้วหรือยัง หากยังไม่ได้ทำ โปรดทำวันนี้ ผมอธิษฐานขอพระเจ้าทรงคุ้มครองท่านในทุกวิถีทางด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ ในพระนามพระเยซู ข้อคิด เมื่อท่านให้พระเยซูเป็นพระเจ้าของท่าน ท่านจะได้รับการปกป้องจากพระเจ้า